สวัสดีเอฟซีทุกคน
แม่จ๋าคอยมาจากสร้างสันติสุข
นะครับผมจรัญขำสุขเลิศหรือนายกโกะวันนี้ก็มาร่วมงาน
ยังไม่ได้จบดอกเยี่ยมจันโสมาสีนี่บ่
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะส่วนใครที่มาในงานก็อย่าลืมนะครับมาให้อาหารช้าง
เออ
นะครับอันนี้ก็ปีหนึ่งก็จัดกันครั้งหนึ่งคือวันที่สิบห้าเมษายนนะครับวันสงกรานต์ทุกคนจะรู้นะฮะลูกศิษย์ ลูกศิษย์จะรู้ทันทีว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเราต้องมารวมตัวที่นี่นะครับก็สักประมาณบ่ายโมงเราก็จะทำการสรงน้ำหลวงปู่กันนะเอาเชิญครับเชิญเชิญเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยฮะไปให้อาหารช้างกันเนาะนะครับขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนยังทันอยู่นะ
ครับ ครับ
นะครับยังทันอยู่นะ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาที่วัดพวงนิมิตกันครับวันนี้มาสนุกสนานวันนี้มีดนตรีด้วยเนาะอ้าวสวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับนายก
บางบางทีอากาศได้สมุดเล่มเดียวกับเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเรา นี่สีสีเออนั่นโอ้ ไปท่วงมาได้ตัวนี่นายกเก่งแค่
หลวงพี่หลวงพี่
เข้าเราประกล้าท่วงแล้ว
สวัสดีสวัสดี
ผ่านไปเอาไป
ครับเลย ครับสวัสดีครับ อ่า อ่า
อ่าสาธุสาธุผ้าไตรไปยกยกผ้าไตรใส่หัวเลยจ้ะ
สวัสดีพายมอสเอฟ ซี พายมอสทุกท่านนะครับ
ติดไปทั้งคนเลย
วันนี้สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับออกมาโชว์ตัว
เอาผ้าไตรโน่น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 ลงลงในตู้เลย เออยกผ้าไตรใส่หัวเด้อเป็น
งานสรงน้ำหลวงปู่เฉลิมนะครับพระปัญโยเจ้าวาดวัดพวงนิมิต
เราเราวันนี้เรามีร้อยสองร้อยเรามาเป็นเจ้าภาพร่วมผ้าไตรร่วมกัน ถ้าอยากจะอุ้มผ้าไตรแห่รอบพระอุโบสถสามร้อย
ตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ อ่า
เนาะอันนี้เข้าใจร่วมกันเด้อ
บางคนก็ ก็ก็จะถาม
สำหรับเพื่อนๆน้องๆพี่ต้นเพื่อน
อ่า หลวงปู่เป็น
ฝ่ายนี้เที่ยวผู้ยิ่งพี่ต้นเที่ยวผู้ชายเป็นสมัยก่อนแต่สมัยสมัยผมนี่เนาะ
ผู้ที่มีลักษณะอย่างไร นี่นะครับ
ที่คำว่าเดียวนี่คือภาษาอีกแบบหนึ่งเนาะสำหรับภาษาไทยก็เพื่อน
ฮะ อยากเล่นโทรศัพท์เหรอ อ๋อ
นี่ออกโรงเรียนพร้อมกันไปสอบออกที่โรงเรียนของการสมัยนั้น
นี่แหละครับเป็นช้าง
อ่ะตามสบายเพื่อนตามสบาย
คู่บ้านคู่เมืองชาวสระแก้วนะครับ
ตามอัธยาศัยตามสบายแล้วชื่นใจชื่นใจนะ
ช้างคู่บารมี พระเดชพระคุณหลวงปู่
นี่มันทำบุญร่วมกัน ร้อยสองร้อยเขาก็จะย้อนลงในตู้แล้วเขาอยากจะอุ้มมาไตรอบพระอุโบสถสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมที่จะมีเหรียญของชำร่วย
พระครูวินิตปัญญาคุณหรือว่าหลวงปู่เฉลิมพระปัญโยนะครับเจ้าวาดวัดพวงนิมิตนะครับท่าน อนุเคราะห์นะครับให้มาอยู่ในวัดนะครับเป็นลูกศิษย์วัด
ให้ด้วย นะครับก็จะเป็นเหรียญ
ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ปลุกเสกเรียบร้อยเหรียญสวยมาอย่างดีเลยนะครับ
สำหรับพลายมอสนะครับ นะ
ผ้ายันนี้นายกจองประมูลคนแรกแล้วหนึ่งพันบาทเดี๋ยวใครให้หนึ่งพันหนึ่งร้อยผมก็จะให้คนนั้นล่ะอ่าคนนั้นไป
ใครที่จะ
ใครให้เกินยี่สิบบาทผมก็จะให้คนนั้นแหละครับ
มาให้อาหารก็เรียนเชิญได้นะครับ
นะอันนี้หลวงปู่ให้มาหนึ่งผืนไว้ให้
อ่า หมดแล้ว
ศิษยานุศิษย์ได้ประมูล แข่งกับท่านนายกตั้งไว้แล้วหนึ่งพันบาทด้วยกันอ่าผู้ใดบ้าง ผ้ายันเก็บทองสวยมากครับเพราะว่าชุบทองคำเปลวมาอย่างสวยถ้าเป็นไปได้ให้ไป อาอาเครื่อง
อืม
สวยๆนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ
แล้วก็ ตาม
อ่า
บนหิ้งพระที่เราบูชานะครับ
สายๆวันนี้นะครับ
นี่ก็จะเก็บ
อืม
จะเก็บรักษา
ลูกศิษย์ลูกหาก็
สีสันได้สวยนะครับ
เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
เอาไปเคลือบไว้ก่อน นะครับ
ก็เข้ามาร่วมงานก็มาให้อาหารช้างพ่อพลายมอสได้นะครับ
เป็นผ้ายัน หยดทองคำเปลวนะครับมีแผ่นเดียวครับสำหรับวันนี้มีผืนเดียวตั้งราคาไว้หนึ่งพันบาท
เดี๋ยวอีก ช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีสรงน้ำหลวงปู่นะครับ
เอาไว้ช่วยพระเดชพระคุณหลวงปู่อีกหนึ่งอย่างด้วยกัน
ก็จะมีมหรสพ ดนตรีสมโภช
นะครับสำหรับศิษยานุศิษย์หลวงปู่ท่านก็
นะครับ ตลอดงานนะครับเป็นที่รู้กันดีนะครับสิบห้าเมษายนของทุกปี
ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเคลื่อนไปถึงสองสามพันบาทก็ไม่แน่นะครับสำหรับผ้ายันผืนนี้นะครับเพราะตอนนี้ท่านนายกจะตั้ง
วันสรงน้ำของหลวงปู่เรานะครับ อ่า
ตั้งไว้แล้วนะครับหนึ่งพันบาทด้วยกันเริ่มต้นพอสมควร รถติดตั้งแต่ปากทางพวงนิมิตนะครับยูเทิร์นตรงนี้นะครับแล้วก็ไปยูเทิร์นที่บ้านวาปี คลองสิบสาม รู้สึกจะติดราวๆสิบกิโลได้
โอ้ <laughs>
คนเดินเร็วกว่า
โอ้ จับ จับ จับยื่นให้
ยูเทิร์นว่าปีคลองสิบสามกลับมาเลย
อ่า
ยัง
กินทั้งวันละวันเนี้ย
น้องเอ้ยว่า
สนุกกินวันเนี้ย อ่า
พอตอนที่ไปกินข้าวนอกบ้าน ครับครับก็กินมาม่าก็ไข่ต้มมาสั่น ผมคือ อ่ะพอว่ากันเนาะบรรยากาศเที่ยวสนุกสนานนะครับ อยากได้เย็นๆแต่ว่าเด้อ
อ่ะ
ลงนางโซฟา
อ่ะไม่มี
เอาละ
<laughs> อย่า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  ระวังเด้อเออระวังระวัง
สองสาม
เออ
นะครับเพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่บอกว่าทำสิ่งนี้ต้องให้อยู่กลางแจ้งนะครับการพิธีสรงน้ำก็เลยไม่ได้จัด
อ่ะแตะ แตะมือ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  แตะมืออ่า
นะครับก็เลยยกเลิก อ่ะพระคุณพาไต เอาอย่าง เอาเอาหัวลำก็ได้ เออหัวลำพาไตเด้อหยอดลงในตู้
ปั๊บ หน่อไม้ก็กิน
หยอดลงในตู้ยกผัดไตใส่หัวเลยเด้อ
กล้วยมะพร้าวมันแก้ว
เออ รวมกันเออน้อยเราก็ทำน้อยเก้าบาทสิบบาท
สมอ้าวโชว์ครับโชว์
ร้อยจากสังคมผ้าไต
เมาส์ออร์แกนโชว์
สองร้อยเก้าสิบ
อ่าโชว์ความสามารถครับ อ่า วู้ <laughs> ปรบมือหน่อยเออ
หรือนอกอุโบสถหรือจะเป็นที่
เป่าเมาส์ออร์แกนโชว์ครับ
สามัคคีในเป็นของเราได้มาพักช่วยกันทำบุญสงกรานต์นะครับโมทนาสาธุจ้าสาธุ
<laughs> อ่า
โอ้ ยังจำลุงได้อยู่เพียงอ่ายังจำได้เยอะ
อ่ะ
ลุงผู้นี้ครับ ที่ร้านยังรอที่เราอยู่เออวันที่เจ้าวันที่นี่น้องน้องตาย
เออ ลุก เอ้ย
เออ
ดีดตัวไม่ขึ้นนัก <laughs>
อยากเล่นบ่อยากเล่นกันเล่นก็ลงดนตรีมาเลยครับเนี่ยนี่ก็ที่บอกไม่เรื่อยๆเออสิบโมงแล้วเล่นเลย
อ่า อันนี้เป็นความสามารถ
นักร้องกำลัง
สมัย
นักร้องอยู่บ่
เด็กๆสร้างชื่อเสียงให้เขานะครับ
ฮะ
อ่าแต่มือแต่มือให้ไฟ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 
เขามีเวลาใช่ไหม หรือยังไงครับผู้ช่วย
<laughs>
อ่าตามเวลาที่นัดหมายกันแล กันเนาะ
อืม
เป็นไรครับโอ้ยเป็นไรจังหวะนักร้อง
อ่าอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยที่ที่เห็นโชว์เป่าเมาส์ออร์แกนนะครับอ่า
เมาออร์แกนด้วย
อ่า
ขอขมา
เดี๋ยว
แต่คำขอขมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าได้กินนะจะมีโชว์อีก มีมีโชว์อะไรอีกครับหลวงพี่ หมดแล้ว
อ่าอ่า
เออ
ผาสุก
หาหาโอกาสยากนะจะจะได้เห็นโชว์เนี่ย เออ
อ่ายังไงมาแล้ว
นี่รูดกินอย่างเดียวครับรูดรูดแต่ใบครับอ่า
พันสองร้อยเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กินมะพร้าวให้ดู
ร่วม
แค่กินแต่เนื้อ อ่า
บ้านผู้ช่วยเล็ก
นั่นน่ะมะพร้าวมะพร้าว
บางอ่อน
โชว์โชว์หน่อยมะพร้าวน่ะลูกนั่นน่ะ
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ฟังออกไหมนะ
มาเป็นกลุ่มแต่นำด้วยนำด้วย
ไปมอด โชว์โชว์กินมะพร้าวให้ดูหน่อยเร็ว
นำทีมนำทีม
โชว์กินมะพร้าวให้ดูหน่อย
ได้ทั้งหมด
เออ น่าน่าน่ะมะพร้าวน่ะ
พันห้า
เหยียบให้ดูหน่อย
บาท อ่าโอเคครับ
อ่ะกินน้ำกินน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวแค้นเดี๋ยวแค้น
ผาสุกของเรา
สงกรานต์ โอ้ย อะไรได้อยู่คนเดียว มันไม่ทั่วถึงเลย
หาแก่ลูกเดี๋ยวเราบอกอ่างงานปูนนะ เอามันเล่นสงกรานต์เนาะ
เออ อายหล่นแล้ว เพื่อนแล้วจะกินไหมน่ะ แล้วจะกินไหมล่ะเพื่อนเพื่อนเนี่ย
เรา
นะ
เออไอ้ยุดเบาไอ้ยุดเบา
ไม่เห็นแล้ว
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เขี่ยให้ได้เขี่ยให้ อ่า
เอ๊ะช่วยทั้งหลายเนี่ยที่จะเข้าใจผิดเดี๋ยวเรา
นี่
เด่นลวด
เอา
เบอร์นี่เพิ่นเอาไม่ใช่ปากไอ้เพิ่นแล้ว
มันร่วงมันร่วงมันร่วง
อันนี้แทนค่ะ
เออยื่นยื่นยื่นเอออ่ะ ทดแทนนะนะมันร่วงมามาไม่ถึง มาใกล้ไปก็จะอันตราย เออนะ
เออเรา
แตงโมไม่ถึงเลย
น้องๆครับเดี๋ยวก็เป็นอย่างนะครับเนาะอ่าถ้ามี
ยังได้อยู่
อ่า
หน้าที่ของเรา
ถึงไหมเออถึงอยู่เออ
ที่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะมะพร้าวกินโชว์ น่ะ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 ลูกนั่นน่ะ เหยียบเลยน่ะ
คณะกรรมการก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ช่วยนะครับผู้นำชุมชนคณะกรรมการในชุมชนของหมู่ห้าทุกคนทุกท่านนะครับก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ เนาะพวกนี้ที่ขึ้นขึ้นใต้ลงไปกับไอ้เนี้ยหาได้เลยก่อนเนี้ยหาได้เลยอยู่ไหนเนาะเวลายาห่าง
กินทั้งวันวันเนี้ย
อ่ะ
รับแขกอย่างเดียว
ความจำลงได้เลยจ้ะ เออสำหรับพี่น้องโรงทานนะครับก็โอ้ยห่อนแล้วเนาะตะกุดที่หัวกับโมงหลายเนาะเอออากาศเป็นเย็นๆเดียว
อืม อ่ะ อืมเอาไม่กินนะเอาไปทิ้งเหรอเอา เอาเอา มันไม่มีใบ <laughs> เขากินแต่ใบไม่กินก้าน ช้างก้านกล้วย
เอามาทางนี้นะมาทางนี้น้องสาวลาภูมิงามๆอยากอากาศท่านใด
อ่า แต่ท่านใดจะมาป้อนอาหารก็มาได้นะครับ
งามแบบนี้ตลอดไป
อ่าถาดละ
เป็น
ยี่สิบบาทแม่นบ่ครับ
เออวันดีลูกวันดี
อ่อนแล้วเตี้ย
ผู้ช่วยผู้ช่วยที่หาศาสตร์ผู้ช่วย
เงินได้มากก็หยอดลงตู้นี่เนาะอ่า
อ่ะ
อ่า
ก็มีทางนี้ก็มีอ่าเอ้านายกไปทั้งสี่คน
ฝาก เพื่อนๆพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ
ที่มันจะไปคุณแล้ว
อ่า
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
อ่าก็ดูแลกันทางด้าน อาหารแมม